แม่งเอ้ย อากาศโคตรร้อนเลย นี่มันฤดูหนาวจริงป่าวะเนี่ย มึงว่าไป โอเค วันนี้เรามากับSVD Dragunov นะครับผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ Battle Pass เราถึงเลเวล 21 โอ้โห เราได้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมารอกันนานเลยทีเดียว โอเค เรื่อง Dragunov เนี่ยบอกเลยว่า ของแต่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ scope เนี่ยใครแบบไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเล่นแบบนี้นะผมก็เลยต้องใส่นะครับ มันซูมไกลเกินของแต่งก็ประมาณนี้นะครับใครอยากแต่งตามก็แต่งได้หรือจะแบบปรับเปลี่ยนตามใจชอบก็ได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวไม่มีสาระหาอะไรเลยนะครับผมจะมาเล่นอย่างเดียวนะครับถามว่าทำไมผมถึงไม่รีวิวสักทีนะผม เพราะว่าผมไม่อยากใช้คำว่ารีวิวนะเผื่อแบบ มันมีข้อมูลแบบผิดพลาด นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพวกมึงก็จับผิดกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ใช้คำว่ารีวิวกันเลยกันโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเอา sniper เนี่ย Dragunov ไปยิงตูดมันกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาแล้วเรามาแล้ว เดี๋ยวเรารอดูปืนนะ ดูปืนดูปืน นี่ มา หล่อเท่ ปืนนี้นี่เป็นปืนที่แบบว่ายิงค่อนข้างแรงและนิ่งมากนะครับผมถึงบอกว่ามันบางทีเนี่ยถ้ามันจะโดน nerf เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะผม อ้าว มาเด้ ยิงรัวขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายตายแล้วเว้ย ไปเดี๋ยวว่า โอ้ยสองนัดพอ คือปืนนี้เนี่ยมันน่าเอาไปลงโดดร่มอยู่นะ <laughs> มันจะเกรียนขนาดไหนวะถ้าไปลงโดดร่มเนี่ย ว้า โอ้ เอาอีกแล้วมันยิงกูอีกแล้วมุมเดิมแน่เลยเนี่ย โผล่มาดิอ้าวไม่อยู่เนี่ย อ๋อ อ๋อมาเด้ ไม่ให้เล่น อ๋อ อ๋อหัวแตก จะมาสู้กับสไนได้ไง โอ้ยหัวแตกเว้ย โอ้ยหัวแตกแล้วป่ะ โคตรโหด เปิดของเกียนเดี๋ยวนี้ ไม่รอดหรอก เราได้ของเกียร์อีกอันหนึ่งละ นี่เลยแมปนี้กูซ้อมกับบอทมาเยอะ กูรู้นะว่าพวกมึงจะแอบกันตรงไหน <laughs> เก็บสี่เป็นไง บอกแล้วซ้อมกับบอทมาเยอะ อ้าวชนะเลย อีสี มาแล้วใช่เทศกาลยิงบอทหรือเปล่า โอ้ย first blood กูว่าน่าจะเป็นเทศกาลยิงบอท เรากลับมาสู่เทศกาลยิงบอทอีกแล้วเหรอ ยิงบอทก็ได้ บอทอยู่ไหน sniper baby ว่าเด้ ยิงไม่เล็ง เล็งก็ได้ เล็งก็ยังยิงไม่โดน โอ้ยยิงไข่เรียบร้อย เดี๋ยวนี้เขาฮิตคำว่าอะไรวะลากหัวคมๆอ่ะเดี๋ยวลากหัวคมๆยิงไว้อ้าว เดี๋ยวลากหัวคมๆเฮ้ย ไม่ยัง โอ้ยลากหัวคมๆเป็นไงคมยัง โอ้ยหัวเว้ย หัวเว้ย <laughs> นี่กูไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ <laughs> โอ้ย นี่นะ โอ้ยหัวอย่างเดียวไม่มีตัวผสม โอ้ย แม่งยิงไม่เข้าเลยไม่นำมาตายไง เลือดล้านหนึ่ง อ้อ เก่งแต่กับบอทเนี่ยแหละกูอะเนี่ย บอทบอกยอมแล้วยอมแพ้แล้วครับพี่ จะยิงผมเลยครับพี่บอทวะ เฮ้ย ถึงจะแหลกกูก็ฟันมึงได้นะเว้ย ไง อ้าวเข้ามาก็เริ่มเลยอ่ะ ได้ ดูดิมันจะยิงสู้กับแบบพวก snipe กัน one single shot ไหวปะ โอ้ยได้อยู่
Enemy contact.
Enemy contact โอ้ยสองนัดพอ เฮ้ยบุกมันเลยเออ อย่าไปกลัวดิ บุกมันเข้าไป โอ้ เออไม่ไง ไม่ใครยิงวะเอาอย่าแค่ยิงทะลุหิน
Enemy contact.
อะไรพวกยิงก็ไม่โดน กูได้ยินเสียงมึง2-3 รอบแล้ว ฝั่งนู้นมันยอมแพ้เนี่ยพุ่งไปกดมันเกินไปอ่ะ อย่าเล่นกดแบบนี้พวกกูเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบว่าเล่นสไนแล้วโดนกดนะเว้ย <laughs> ไม่เป็นไร กูเคยโดนพวกมึงก็ต้องโดนเหมือนกัน เนี่ยแหละ ความแค้น โอ้ย ไหนวะ โอ้โหชาตินี้ยิงโดนไหมเนี่ย โอ้โหแหลก เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว อีกตัวเดียว เฮ้ยขอ โอ้โหยังไงล่ะตัวเดียว โอเคสำหรับวันนี้ไว้ พอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่กับ part หน้านะครับผมก็ใครเข้ามาดูใหม่เนี่ยถ้าชอบใจก็ลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเค ก็ถ้าใครต้องการที่จะ donate ค่าขนมเนี่ยมีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาปืนDragunov เนี่ยไปลงโดดร่มด้วยนะเอาไว้ part ไหนสัก part เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยทำนะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องทำ P90 อีกนะกูรู้พวกมึงก็อยากดูกันเนี่ย P90 เนี่ย นะยังไม่บอกของแต่งหรอกนะเอาไว้รอดูใน part เอาแล้วกัน พูดเหมือนจะมารีวิวจริงๆก็ไม่ได้รีวิวหรอกนะ โอเคไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย